บอสคะเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ
เชอมีอะไร
คุณนายเหมยกำลังมาค่ะ
มีอะไรน่าตกใจ คุณเหมยเขาก็มาบริษัทบ่อยๆไม่ใช่เหรอ
แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนทุกครั้งนะคะ แกหน้าบูดหน้าเบี้ยวมาแต่ไกลเลยค่ะ
ผู้
คุณจะเสียงดังทำไม ผมก็อยู่ตรงนี้
คุณอธิบายมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าทำไมคุณถึงไม่ไปร่วมงานวันเกิดแม่ฉัน ของขวัญก็ไม่มี ส่งแค่ข้อความสั้นๆไป คุณทำอย่างนี้หมายความว่าไง
อ๋อ คุณโมโหเรื่องเองเหรอ ผมก็แค่ทำตามธรรมเนียมบ้านคุณไง ส่งแค่ข้อความอวยพรสั้นๆก็พอ ที่รัก วันนี้วันเกิดพ่อผมอ่ะ คุณไปแต่งตัวหน่อยสิ เดี๋ยวเราไปวันเกิดพ่อกัน
คุณจะไปให้เสียเวลาทำไม ส่งข้อความไปสั้นๆก็พอแล้ว ไม่รู้จะจัดงานวันเกิดทำไมให้ยุ่งยาก
คุณเป็นถึงลูกสะใภ้คนโตเลยนะ คุณจะไม่ไปได้ยังไง
นี่มันธรรมเนียมบ้านฉัน คุณจะไปคุณก็ไปคนเดียวเลยนะ ฉันมีนัดกับเพื่อนแล้ว แต่นี่มันงานวันเกิดแม่ฉันนะ คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้
ทำไม งานวันเกิดแม่คุณ ถ้าผมไม่ไป ผมจะจัดงานวันเกิดไม่ได้เลยเหรอ
นี่คุณ
ทำไมคะ อย่าโมโหบอสเลยนะคะ
แล้วเธอเป็นใคร มายุ่งอะไรด้วย ออกไป
เชิญ เดี๋ยวคุณออกไปทำงานก่อนนะ เดี๋ยวผมเคลียร์กับภรรยาแป๊บ
ค่ะบอส
ค่ะแม่
ฮัลโหลเหมยสามีลูกอะตั้งแต่ทำธุรกิจเริ่มมีเงินจะทำตัวเกินไปหน่อยแล้วนะแล้วตอนเนี้ยน้องชายของลูกกำลังจะแต่งงานยังขาดเงินอีกประมาณ200,000แต่สามีลูกทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยหนูเข้าใจความหมายของแม่ใช่ไหม
ค่ะแม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวเรื่องนี้หนูจัดการเองค่ะ ค่ะ แล้วเรื่องงานแต่งน้องชายฉันล่ะว่าไง
นี่มันก็ใกล้สงกรานต์แล้วนะ ผมต้องรีบเคลียร์เงินให้กับพนักงาน ผมให้ได้แค่50,000แล้ว50,000นี้ก็ไม่ต้องคืนผม ถือว่าให้น้องชายคุณแล้วกัน
ไม่ต้องคืน คุณคิดเยอะไปหรือเปล่า คุณลืมไปแล้วเหรอเขาเป็นน้องชายแท้ๆของฉันนะ200,000ถ้าคุณไม่ให้ สงกรานต์นี้คุณก็กลับบ้านแม่คุณคนเดียวเลย
เหมย คุณก็รู้ ช่วงนี้บริษัทมีปัญหา เงินเก็บของผมเองยังต้องมาจ่ายให้พนักงานเลย
ไม่ได้ คุณบอกแล้วนี่ว่าจะซื้อกระเป๋าให้ฉัน คุณจะไปจ่ายเงินให้พนักงานไม่ได้ ฉันไม่ยอม
คุณช่วยมีเหตุผลหน่อยได้ไหม ถ้าไม่มีพนักงาน บริษัทจะอยู่ได้ยังไง แล้วถ้าไม่มีบริษัท คุณจะมาเชิดหน้าชูตาตรงนี้ได้หรอ
มันไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน ฉันไม่สน ถ้าคุณไม่ให้เงินฉัน สงกรานต์นี้ฉันจะกลับบ้านแม่ แล้วจะไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีก
ยังไงผมก็ให้คุณไม่ได้หรอก เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ ผมต้องรับผิดชอบพนักงานและบริษัทของผม ผมต้องทำให้บริษัทผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ เพราะฉะนั้นปีนี้ผมเลือกที่จะไม่กลับไปฉลองสงกรานต์กับคุณนะ
ได้ คุณจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราจะได้เห็นดีกัน
เหมย เดินทางปลอดภัยนะ เข้ามา
บอสคะ แบบนี้ไม่ดีมั้งคะ ทุกคนเข้าใจความลำบากของบริษัท เอาแบบนี้ไหมคะ บอสลองคุยกับภรรยาเรื่องเงินอีกทีดูไหมคะ
ขอบใจนะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ภรรยาผมอะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนเอาแต่ใจไม่ฟังเหตุผล แต่ลึกๆแล้วเขาไม่มีอะไรหรอก ปากร้ายแต่ก็ใจดี เดี๋ยวเขาก็ดีเอง เงินเดือนพนักงานอะยังไงก็ต้องจ่าย สงกรานต์นี้ทุกคนจะได้กลับไปอยู่กับครอบครัว
คนใจร้าย รู้ว่าฉันงอนก็ไม่ออกไปง้อ แล้วเงินเก็บคุณมีแค่100,000จะพอจ่ายเงินเดือนพนักงานเหรอ ในบัตรนี้มีเงินเดือน300,000คุณไปจ่ายเงินเดือนพนักงานนะ
ขอบใจนะ เห็นหรือยัง คนเป็นคู่ครองกันน่ะ ย่อมมีทะเลาะกันบ้าง ขัดแย้งกันบ้าง ก็เหมือนลิ้นกับฟัน อยู่ใกล้กันกระทบกระทั่งกันก็เป็นเรื่องปกติ สิ่งที่สำคัญที่สุด คู่รักกันน่ะ ต้องเข้าใจซึ่งกันและกัน เวลามีความสุข ก็ยิ้มไปด้วยกัน เวลามีความทุกข์ ก็สู้และผ่านมันไปด้วยกัน แบบนี้สิเขาถึงจะเรียกว่าคู่สามีภรรยา